วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน
กรม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆประสานประโยชน์ทุกฝ่ายเราไม่รอรี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน ร่วมกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา และฟังพระธรรมเทศนาเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม
เพื่อคุณภาพชีวิตแรงงานที่ดีอีกทั้งการทำงาน safety มาก่อนใคร
นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในการปฏิบัติงาน การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการทำงานให้มีคุณลักษณะ เป็นข้าราชการยุคใหม่ที่มีคุณธรรมจริยธรรมณห้องประชุมเจ้ามหาพรหมสุรธาดา
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานฉันท์สามัคค
ชั้นหกศาลากลางจังหวัดน่าน โดยีมีนายสำริดสวามิภักดิ์
เน้นความเป็นธรรมโปร่งใสเครือข่ายต้องมี
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ
สุจริตใจไม่เลือก
วันนี้
ข้าราชการและ
ปฏิบัติทุก
นะครับ
บุคลากร
ท่าน
กรณี
ภาครัฐ
ผู้ว่าการจังหวัด
ผลประโยชน์
ร่วม
น่าน
หรือ
กิจกรรมดังกล่าว
ท่านนิพันธ์บุญหลวง
ไม่มีเราทำงานกันด้วยใจ
ได้อาราธนาพระเดชคุณพระราชอภิบาล
ใช้หลักสุจริตใจ
ผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะจังหวัดน่านได้โปรดเมตตาแสดงธรรม
เข้าแก้ไข ปัญหา
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ได้มีกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์
ช่วยสังคมแรงงานนี้นา
และมีกิจกรรม
พึ่งพาให้ร่มเย็น
ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่สิบตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์
ความยุติธรรมก็ต้องเห็ น ทั้งมาตรฐานแรงงา
ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรม สำคัญ
น ครบถ้วนกระบวนงา
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
น
อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์หรือในโอกาสที่เหมาะสมตัวนะเจ้า
สร้างความสำราญให้เกิดมี กรม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานประโยชน์ทวิภาคี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้